สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับวิชาโซล่าร์เซลล์กันอีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้ เป็นการสอนออนไลน์ EP พิเศษตอนที่ 6 นะครับผมติดตามการฟื้นฟูแบต 2 ลูกนี้กันนะครับนะว่า ไปถึงไหนแล้วนะแล้วก็เรื่องของการชาร์จ ในลำดับต่างๆนั้นเป็นยังไงนะมีท่าน ผู้ติดตามนะขอให้อธิบายโดยละเอียดนะครับผมว่าที่มาที่ไปของการทำฟื้นฟูแบตเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็เราจะมีเทคนิคการทำยังไงอะ ต้องบอกก่อนเลยว่าการทำฟื้นฟูแบตเนี่ยมันเป็นเทคนิคใน เชิงปฏิบัติการนะครับผมการพูดอธิบายในหัวข้อทางทฤษฎีนั้นก็เป็น แนวทางเบื้องต้นนะครับผมที่ จะเอาเป็น วิธีการนะหรือว่าเป็น วิธีการ ลำดับการทำงานเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนฮะแล้วก็เราจะสามารถทำงาน ในการฟื้นฟูแบตเนี่ยได้ง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพนะรวมถึงสามารถทำได้จริงนะครับผมนะสวัสดีท่านผู้ชมนะตอนนี้ทั้งหมด5ท่านนะที่เข้ามาชมนะเดี๋ยวขอหยิบไฟฉายก่อน ลืมไปไหนนะไฟฉาย โอเคเดี๋ยวขอ กล้องมันจะเร็วหน่อยนะ พอดีต้องใช้ไฟฉายสปอตไลท์ส่องแผ่นธาตุนะส่องก็คือส่องด้านข้างเพื่อให้เห็นข้างในนะเรามาพูดถึงการทำฟื้นฟูแบตเนี่ยมันเป็นการทำให้แบตเตอรี่เนี่ยกลับมามีปฏิกิริยาทางเคมีได้อีกครั้งนะครับผมจากการทำปฏิกิริยาของน้ำกรดนะในกรณีที่เป็นแบตเตอรี่ชนิดตะกั่วกรดนะทั่วๆไปจะเป็นแบตเตอรี่เติมน้ำก็ดี แบตเตอรี่กึ่งแห้งก็ดีหรือว่าแบตเตอรี่แห้ง ก็ดีนะ ในการทำฟื้นฟูก็จะมีหลักการที่ใกล้เคียงกันรวมถึงแบตประเภทที่ไม่มีน้ำอย่างเช่นแบตเจลนะ ก็สามารถฟื้นฟูได้นะถ้าผมเจอ แบตเจลในลักษณะที่ จะฟื้นฟูเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะว่ามันทำยังไงนะวิธีการจะเหมือนหรือแตกต่างจากแบตน้ำแค่ไหนนะ เอาว่าคร่าวๆก่อนเรื่องของการทำฟื้นฟูเนี่ยก็คือเราจะทำให้ปฏิกิริยาของ แบตเตอรี่เนี่ยมันมีการทำปฏิกิริยาที่ครบสมบูรณ์นะ อีกครั้งนะซึ่งปกติแล้วแบตเตอรี่ที่มีปฏิกิริยาสมบูรณ์จะทำให้ แบตเตอรี่จ่ายไฟได้เสถียรแล้วก็จ่ายไฟได้ดีนะตามสเปคของแบตเตอรี่ที่ได้ออกแบบไว้นะครับผมอันนี้ก็คือหลักการพื้นฐานนะ ในการทำฟื้นฟูเนี่ย ถ้าแบตเตอรี่มันสูญเสียสภาพตัวมันเองนะอย่างเช่นแผ่นธาตุแตกแผ่นธาตุหัก ผุบิดงอหรือว่าแผ่นธาตุมันผุแล้วเนี่ยการทำฟื้นฟูจะไม่ได้ประโยชน์นะจะช่วยอะไรไม่ได้ตรงนี้นะครับผมถ้าแบตเตอรี่นั้นมี ทางกายภาพเนี่ยมันสูญเสียไปอย่างเช่นแผ่นแตกแผ่นหักอะไรประมาณนี้รวมถึงอายุการใช้งานที่มากพอนะที่จะทำให้ สิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยอย่างเช่นแผ่นธาตุหรือว่าตัว อุปกรณ์ต่างๆสะพานไฟเอ่ยทุกอย่างอ่ะ มันเสีย นะหรือว่ามันขาดอะไรไปเนี่ย การทำฟื้นฟูก็จะทำไม่ได้ผลนะต้องทราบตรงนี้นิดนึงว่าการฟื้นฟูเนี่ยมันไม่ได้ทำให้แบตเตอรี่กลับมาเหมือนใหม่ 100% แต่มันทำให้แบตเตอรี่เนี่ยกลับมามี สภาวะการทำงานที่สมบูรณ์นะสมบูรณ์ก็คือการคายประจุการประจุไฟเนี่ยเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าประสิทธิภาพการทำงานก็ขึ้นอยู่กับสภาพของแบตเตอรี่ที่ถูกใช้งานมาแล้วนั่นเองนะครับผมนะ ในครั้งนี้นะผมชาร์จนะ หลังจากที่ปรับกรดไปเมื่อครั้งก่อนนะก็คือตัว น้ำกรดเนี่ยผม ทำการดูดช่องที่มันเข้มนะออก ช่องไหนที่มันเข้มมากๆเนี่ยช่องนี้ก็เริ่มเข้มขึ้นมาแต่ว่าเราก็ชาร์จต่อเพราะว่าค่าความเข้มเนี่ยมันไม่ได้สูงแต่บางช่องเนี่ยอย่างลูกเนี่ยตอนแรกนี่เหลืองแบบเหลืองลอยมากแต่ตอนนี้มันจมเพราะอะไรมันจืดเดี๋ยวเราจะต้องชาร์จ ทิ้งไว้ต่อนะให้มัน กลับมาเข้มเหมือนเดิมสภาพของน้ำกรดเนี่ยกลับมามีความเข้มข้นเหมือนเดิมนะแต่เรา จะไม่ใช้การเติมกรดลงไปนะ แต่เราจะใช้ในการปรับเพื่อให้ความสมดุลของกรดเนี่ย มันมีค่าความถ่วงจำเพาะเขาจะเรียกว่าค่าความถ่วงจำเพาะเนาะที่เราอาจจะเคยได้ยินมานะค่าความถ่วงจำเพาะของน้ำกรดของแบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่ 1.250 นะครับผมนะแบตเตอรี่มีกรดเข้มข้นก็พร้อมที่จะจ่ายไฟนะตอนนี้มองไม่เห็นนะ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูละเอียดละเอียดอีกทีนะอันนี้ก็คือจะเป็นค่าความเข้มข้นของกรดที่เหมาะสมนะในการทำงานของแบตเตอรี่นะทั่วๆไปนะก็ชาร์จทิ้งไว้ แล้วทั้งคืนนะแต่ว่าพอมาเช็คตอนเช้าเนี่ยน้ำกรดมันยังไม่เข้มเท่าไหร่นะมันก็ยังพ้นแดงมานิดเดียวเอง นะทุกๆช่อง นั่นหมายความว่าค่าความเข้มข้นเนี่ยมันยังไม่ถึงเกณฑ์นะยังไม่ถึงเกณฑ์หมายความว่า เราก็ชาร์จต่อนะเพียงแต่ว่ากระแสที่ใช้ชาร์จเนี่ยมันรู้สึกจะน้อยไปนิดนึงช่วงแรกก็คือผมปรับไว้แค่ประมาณ2แอมป์ ตอนนี้เร่งขึ้นมานะที่หน้าจอก็ขึ้นประมาณ 8.9 8 แอมป์กว่าๆนะถ้าดูจาก หน้าจอเครื่องชาร์จทั่วๆไปอันนี้ก็คือผมใช้เครื่องชาร์จปกติในการไล่ชาร์จหลังจากที่ใช้เครื่องชาร์จ เพื่อดัน แบตที่มันตันอยู่อ่ะเพราะว่าผมคลายไฟทิ้งนะตอนแรกๆเนี่ยผมคลายไฟทิ้ง ดันเพื่อให้มันมีโวลต์ขึ้นมานะดันชาร์จก่อนนะ กระแสมันพุ่งไปเยอะแล้วคราวนี้ก็แปลว่าการชาร์จเนี่ย แบตเตอรี่มันมีการตอบสนองทำให้สามารถใช้เครื่องชาร์จปกติทั่วไปเนี่ยชาร์จไล่ต่อจนกว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเต็ม นะเต็มในที่นี้หมายถึงว่าความเข้มข้นของกรดเนี่ยได้นะกระแสชาร์จ อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดนะแล้วก็โวลต์คงตัวนะเดี๋ยวเราจะมาพูดต่อในคราวหน้าว่าโวลต์คงตัว ของแบตมีค่าเท่าไหร่แล้ว test load ว่าเป็นยังไงค่าแรงดันตกลงมามากไหม นะอันนี้ก็คือจะเป็นช่วงของการสรุปผลในการทำฟื้นฟูแบตนะเพราะว่าเราจะต้องมีการทดสอบนะว่าแบตเตอรี่ที่เราทำเนี่ย มันฟื้นจริงไหมหรือว่ามันได้ผลแค่ไหนนะแล้วก็ เรื่องของระยะเวลาที่เราทำเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างนานแล้วก็เราสอนกันหลาย EP เลยเนาะเพราะว่าติดตามเป็นระยะระยะ นะจะสอนทีเดียวมันไม่หมดหรอกเพราะว่าก็จะ ทำไปด้วยแล้วก็ไลฟ์สดสอนไปเลยนะ ก็ตามนี้เลยนะ อุณหภูมิก็ไม่ได้สูงอะไรเพราะว่าเราอัดไฟแค่2แอมป์เนี่ย เฉลี่ยเข้าลูกละแอมป์นะมันถือว่าน้อยนะเพราะว่า แทบจะไม่เดือดเลยนะแทบจะไม่เดือดเลย เนี่ยดูจากลักษณะนิดเดียวนะผมก็เลยเร่งไฟขึ้นไปถึง8แอมป์เพื่อให้ชาร์จลูกหนึ่งประมาณตกประมาณ4แอมป์ ก็ยังถือว่าเกณฑ์ในการชาร์จเนี่ยมันไม่ได้สูงมากก็จะปล่อยทิ้งไว้นะกลางวันมีแดด โซลาร์เซลล์วันนี้แดดมาแล้วนะ แดดมาแดดมามาหายหายแต่ก็ใช้ได้ระบบโซลาร์เซลล์ 100% ที่ผมใช้อยู่ทั้งบ้าน นะหลายท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะแต่ถ้าท่านที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อาจจะยังไม่เห็นนะ โดยประมาณนี้นะทำไมผมถึงต้องศึกษาการทำฟื้นฟูแบตทำไมผมถึงต้องสอนการทำฟื้นฟูแบตเพราะอะไรหรือว่าเอ๊ะทำไมผมใช้แบตเตอรี่เยอะจังเลยอะไรประมาณนี้นะ ก็เรามีความรู้ไว้ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะ รวมถึงการแชร์การบอกต่อเพื่อนหรือว่าการให้คำแนะนำกับคนที่ยังไม่รู้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะอ่ะอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของเครื่องชาร์จนะว่าทำไมเอ๊ะผมใช้เครื่องชาร์จเนี่ยทำไมไม่ใช้ตัวนี้ไปเลยนะของพี่รถทับกวางทำไมไม่ชาร์จไล่ไปเลย นะคำตอบก็คือเรื่องของกระแสเนี่ยมันสูงเพราะว่าตัวนี้กระแสมันออกมา ต่ำๆเลยนะ50แอมป์เนี่ยดันสบายแบต200เนี่ย2ลูก อย่างแบตหม้อ200เนี่ย สบายครับ2ลูกขนานกันชาร์จนี่เดือดปุ๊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 ดเลย แล้วก็ ความจำเป็นในการใช้กระแสเนี่ยมันไม่ได้มากขนาดนั้นแล้วอย่างหนึ่งคือแบตเตอรี่เนี่ย มันตอบสนองกับการชาร์จที่ดีขึ้นมาแล้วก็เลยใช้เครื่องชาร์จธรรมดาเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยชาร์จไล่ต่อได้สบายครับกระแสมันเดินเห็นไหมถ้าชาร์จแล้วแอมป์มันไม่ค่อยเดินมันไม่ค่อยขึ้นเนี่ย เราต้องใช้ตัวนี้ไล่ก่อน นะเทคนิคการทำเนี่ยมันไม่ได้ตายตัวว่าเอ๊ะแบตเตอรี่เนี่ยที่ผมทำเนี่ยบางท่านเอาไปทำตามแล้วแบบทำไมมันไม่เหมือนกับที่ผมทำเลยหรือว่ามันไม่ได้เรื่องเลยอะไรประมาณนี้มันต้อง ศึกษาการทำแบตอย่างเข้าใจนะเพราะว่าเทคนิคการทำเนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่กับว่าแบตเตอรี่ที่คุณทำเนี่ย มันมีผลในการทำเป็นยังไงถ้าเราชาร์จปกติแล้ว ถ้าเราชาร์จปกติแล้วเนี่ย กระแสมันเดินเนี่ยเราก็ชาร์จแบบนั้นไปนะไม่จำเป็นว่าจะต้องไปอัดแอมป์เยอะๆหรือว่าอัดโวลต์สูงๆอะไรพวกนี้จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันแย่ลงไปกว่าเดิมอีกนะ จำเป็นต้อง ศึกษาการทำแต่ละแบบให้เข้าใจนะเราดูพฤติกรรมของแบตเตอรี่ที่ตอบสนองกับเรานะว่าแบตเตอรี่เนี่ยตอบสนองการชาร์จแล้วเราก็ใช้เครื่องชาร์จปกติไล่เบาไปอะไรประมาณนี้แต่ถ้าแบตมันยังตันอยู่มันยังดันไม่ค่อยเข้าหรือว่ามันยังแบบ น้ำยังเดือดไม่ครบทุกช่องเลยอะไรประมาณนี้เราก็เอาเครื่องชาร์จแอมป์สูงๆเนี่ยอัดเข้าไปก่อนแต่ว่าอย่าไปแช่นานนะเราก็แช่แค่ รู้สึกว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมีการตอบสนองในทางที่ดีขึ้นแล้วก็พอแล้วก็เครื่องชาร์จเนี่ยไล่ตามนะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของผมนะซึ่งใครมีเทคนิคอื่นๆหรือว่ามีคำแนะนำอื่นๆนะที่นอกเหนือจากนี้ก็เขียนบอกกันได้นะครับผมยินดีรับฟังเป็นอย่างยิ่งนะแล้วก็จะลองเอามาปรับ วิธีการทำดูว่ามันจะเป็นผลยังไงนะ เรื่องของเครื่องชาร์จเนี่ย เครื่องชาร์จแบบสั่งทำเอ่ยหรือว่าเครื่องชาร์จแบบสำเร็จรูป auto เอ่ยมันก็มีข้อดีอยู่ในตัวของเขานะมันก็มีจุดดีนะแล้วก็ ข้อปฏิบัติที่ควรจะใช้นะว่าเราควรจะใช้ในลักษณะงานยังไงนะเครื่องชาร์จ auto ที่มีระบบฟื้นฟูก็จะมีหลายๆยี่ห้อนะก็จะมีในท้องตลาดเนี่ยเยอะเลยแล้วก็หลายกำลังไฟนะก็เราก็เลือกใช้ให้ตรงกับสายงานนะ โอเคนะครับผมเรื่องเครื่อง auto เนี่ยมันไม่มีอะไรมากเราก็ คีบแบตนะแล้วก็ตั้งกระแสแค่นั้นจบนะแต่เรื่องของเครื่องชาร์จที่เป็นเครื่องชาร์จแบบสั่งทำหรือว่าเป็นเครื่องชาร์จที่เราจะต้องปรับ ค่าแรงดันเองอะไรประมาณนี้เราก็ดูว่าแอมป์เนี่ย หรือว่า กระแสหรือว่าแรงดันเนี่ยที่ปรับเนี่ยมันเหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่เราชาร์จไหมถ้ามันสูงไปเราก็ลดลงแต่ถ้ามันน้อยเราก็เร่งเพิ่มอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นอัตโนมือนะส่วนใหญ่ก็เป็นอัตโนมือแหละเพราะว่าเขาทำมาเพื่อให้ มาตอบสนองกับการทำงานได้ทุกรูปแบบนะ ในการดันแบตตันๆเหมาะเลยก็คือเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ที่มัน มีการตอบสนองช้าต่อการชาร์จแบบปกติก็ต้องใช้เครื่องชาร์จที่มีแอมป์สูงๆเนี่ยดันไล่ก่อนนะดันไล่เพื่อให้ แบตเตอรี่มีการตอบสนองในการชาร์จที่ดีขึ้นแล้วก็เอาเครื่องชาร์จปกติเนี่ยไล่ตามนะไล่เบาตามนะ โดยประมาณนี้นะครับผมส่วน เครื่องชาร์จที่เป็นเครื่องชาร์จทั่วๆไปนะตัวนี้เป็นระบบหม้อแปลงนะ เป็นหม้อแปลงที่ผมโมแล้วนะโมใส่ไดโอด full wave นะปกติมันก็เป็น ไดโอดธรรมดานี่แหละผมก็ใส่เป็นไดโอด full wave เข้าไปเพื่อให้มันไฟเนี่ยมันออกมาเต็มคลื่นนะเดี๋ยวผมจะมาพูดในรายละเอียด ของหัวข้อการสอนฟื้นฟูแบตตรงๆเลยนะเพราะว่าจะแยกเป็นอีกวิชาหนึ่งซึ่งนอกเหนือจากวิชาปกติ นะว่ามันเป็นยังไง ลักษณะของ ไฟที่ใช้มันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็คือโมเรียบร้อย ก็ฟื้นฟูแบตได้ระดับหนึ่งนะไม่ถึงกับว่าแบตตันๆเนี่ยเอาไม่อยู่ต้องใช้ตัวนี้ไล่ก่อน นะของพี่รถ วัดแอมป์จริงๆออกมาเนี่ยได้ 40-50 แอมป์เนี่ยเหลือๆตัวนี้อย่างมากก็ไม่เกิน 15 แอมป์ 20 แอมป์นะ โอเคครับผมนะแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ที่ผม ซื้อมาล่าสุดนะตัวนี้สั่งพี่พงศักดิ์เข้ามานะเป็น ตู้เชื่อม นะ โมระบบ ชาร์จฟื้นฟูนะมีระบบการใช้ สัญญาณพันเนี่ยเข้ามาช่วยนะเป็นตัวเลือกที่มีในระบบการฟื้นฟูก็คือการชาร์จช่วยระบบพันนะพันจะเป็นยังไงเป็นสัญญาณที่มีลูกคลื่นที่ไม่มี เป็นเส้นตรงที่ไม่ได้เป็นเส้นตรงเป็นลูกคลื่นที่มีความสูงของแรงดันไฟเนี่ยต่างกันในแต่ละระดับนะเรียกของการเกิดพันนะ พันของแรงดันไฟนะจะเป็นพันยกพันกระแทกอะไรตาม ลักษณะของผู้ผลิตที่เขากำหนดไว้นะ ก็จะมีโหมดการทำงานที่จะเอาไว้ดันแบต ในลักษณะที่มันตันแบบสาหัสสากรรจริงๆนะก็อาจจะใช้ตรงนี้ไล่ขึ้นก่อน แล้วก็เอาเครื่องชาร์จกระแสธรรมดาเนี่ยไล่ตาม แล้วพอแบตเตอรี่มีการตอบสนองก็เอาเครื่องชาร์จปกติไล่ซ้ำสุดท้ายบางทีอาจจะต้องไล่ถึง3 step นะ step แรก step ที่2 step ที่3ไล่มานะก็มีนะในกรณีที่ทำแบตแบบตันแบบสาหัสจริงๆก็จะเอาตัวนี้ไล่ขึ้นมาก่อนนะไล่เพื่อให้แบตเตอรี่มีการ ตอบสนองการชาร์จนะตัวนี้รายละเอียดเยอะมากนะเพราะมีปุ่มหน้าเครื่องเยอะกว่าเครื่องตัวอื่นเลยนะ จริงๆเขามีหลายรุ่นแหละตามสั่งลูกค้าก็มีนะสั่งทำก็มีหลายเจ้าหลายคนที่ทำนะเครื่องฟื้นฟูออกมาขายนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเลือกใช้เครื่องฟื้นฟูแบตเนี่ยจะต้องดูความเหมาะสมของงานเป็นหลักนะเครื่องฟื้นฟูที่ดีเขาก็มีลูกเล่นให้ เราก็เลือกนำมาใช้ให้เหมาะกับงานที่เราทำนะจะดีที่สุดนะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ เทคนิควิธีการแล้วก็เรามาติดตามผลเรื่องของการฟื้นฟูแบตก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมนะในคราวหน้า ผมจะสอนต่อนะในเรื่องของอะไรหรือว่าจะมีอะไรอัปเดตต่อก็ติดตามกันต่อได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับผมนะในนามผู้บรรยายวิชาโซล่าร์เซลล์ขอลาไปก่อนนะผมนะ EP พิเศษต่อไปนะติดตามกันได้นะครับผมสวัสดีครับ